สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล จากครอบครัวชาวสวนผู้ปลูกกล้วยไม้แบบตัดดอกขายครับเหมือนกับชาวสวนผู้ปลูกกล้วยไม้ทั่วๆไปในแถบอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับกลายมาเป็นครอบครัวเกษตรไทยไอดอลที่ดำเนินธุรกิจปลูกกล้วยไม้แบบครบวงจรที่สำคัญครับเขามีหน้าร้านขายกล้วยไม้ที่ใหญ่มากเรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เอ้า พนักงานที่นี่แต่งตัวดีใช้ได้เชียว
มีอะไรให้ช่วยไหมผมเจ้าของครับ ผมป๊อปครับ
เอ้าคุณป๊อปเหรอครับว้ายสวัสดีครับคุณป๊อปครับโอ้คุณป๊อปเพิ่งมาครั้งแรก
ครับ สวัสดีครับ ครับ
ต้องขอโทษด้วยผมนึกว่าพนักงานไม่แต่งตัวซะดีเลยที่นี่นี่เขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้
ถูกต้องครับ อันนี้เขาเรียกศูนย์ display เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งที่ว่าโชว์สินค้า ให้เขารู้สึกว่าเดินเนี่ยแล้วเราปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยแสงแดดอย่างนี้วางบนโต๊ะอย่างนี้นะครับ คุณรดน้ำอย่างนี้วันละครั้ง
อืม
นะอย่างมีปุ๋ยก็ฉีดให้เขาทานบ้างอาทิตย์ละครั้งเนี่ย
อืม
กล้วยไม้ชอบอยู่อย่างเนี้ยคุณก็เดินดูว่าถ้าคุณเอากลับไปไว้ที่บ้าน ก็เอาไปไว้ในสภาพแวดล้อมประมาณอย่างเนี้ยแล้วก็คุณก็เลือกซื้อสั่งออเดอร์ได้นะครับ คุณไม่เคยมาคุณก็มาสักครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูว่าอ๋อมันมีอย่างนี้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 
คือมีทั้งปลีกและส่ง
แน่นอนเราจัดเป็นส่งเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ลูกค้าปลีกเข้ามาซื้อได้ในราคาส่ง
เป็นหลักอ๋อ
ไม่ว่าจะซื้อต้น2ต้นหน้าร้าน หรือซื้อเยอะๆเต็มรถขนาดนี้ก็ขายกันในราคาส่งครับ
มีกล้วยไม้ทั้งหมดเนี่ยกี่สายพันธุ์ด้วยกัน
หลากหลายสายพันธุ์ครับสกุลที่ทำการตลาดได้หลักๆเนี่ยประมาณ 7-10 สายพันธุ์
กล้วยไม้ที่ทางแอร์ออคิดขายอยู่ตอนนี้มากที่สุดเห็นจะเป็นกล้วยไม้สกุลหวายนี่แหละครับเพราะเป็นกล้วยไม้เมืองร้อนเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพอากาศของบ้านเราและยังมีอีกหลายสกุลเช่นมอคคาร่าที่ชื่นชอบแดดจัดๆสกุลแคทลียาที่มีดอกขนาดใหญ่สีสันสวยงามและมีกลิ่นหอมครับ สกุลแวนด้ากล้วยไม้ที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพราะมีรากอากาศต้องคอยรดน้ำให้บ่อยๆด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้วยไม้เมืองหนาวที่พัฒนาจนสามารถเลี้ยงได้ในบ้านเราอย่างออนซีเดียมหรือจะเป็นกล้วยไม้สกุลช้างที่ออกดอกเฉพาะหน้าหนาวที่มีให้เลือกซื้อเลือกหากันด้วยนะครับ
มีข้อแนะนำสำหรับคนเพิ่งมาใหม่อย่างผมไหมครับว่าควรจะดูยังไงว่าเป็นต้นที่ดีดอกอย่างนี้อย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับคนที่มาเลือกกล้วยไม้ให้ไปอยู่ได้นานเนี่ยเขาจะเลือกกล้วยไม้ที่กำลังเพิ่งเริ่มบานต้นสวยช่อสวยไหลช่อ
เท่าที่ดูป้ายราคา
ครับ
ไม่แพงเลย
คือเราก็มีกระบวนการผลิตเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพราะฉะนั้นนะครับ
เฮ้ ยกำลังเดี๋ยวกำลังจะบอกว่ากล้วยไม้เนี่ยเราเพาะเองเลยเหรอ
คือนอกจากจะเพาะเนี่ยเรามีทั้งการพัฒนาสายพันธุ์ก่อนมีการเพาะในห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ยังมีการทำต้นกล้าขึ้นมาก่อนที่จะมาออกดอกเนี่ยนะครับมีฟาร์มเก็บนะครับแล้วก็อันนี้คือต้นที่มีดอกแล้วแล้วก็มีฟาร์มตัดดอกที่ขายเฉพาะช่อดอกก็มีครับ
อ๋อ ครับ ขอดูได้ไหม
ดีไหม
ดีนะจะดีมาก
จะดีหรือเปล่าเนี่ย
จะดีมากเลยครับคุณป๊อปครับ
โอเคอะในเมื่อขอกันอย่างนี้ก็
ครับ
ต้องพาไปชมกัน
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอช้อปปิ้งก่อน
ได้ครับ
สวัสดีครับพ่อแอร์หรือเปล่าครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแอร์ผู้ให้กำเนิดแอร์ออคิดผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่คอยทำให้แอร์ออคิดมีกล้วยไม้สีสันแปลกใหม่ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณป๊อปนั่นเองล่ะครับ
คุณพ่อครับ
ครับ
ถามหน่อยเคล็ดลับในการที่ว่าจะเอาดอกนี้ดอกนี้มาผสมกันกลายเป็นดอกนี้เนี่ยเราน่าจะดูยังไงพ่อ
โอ้มีจินตนาการเลยว่า เราจะเอาสีนี้ผสมกับสีนี้หน้าตามันน่าจะไปทางไหน
อาศัยจินตนาการล้วนๆออกแนวศิลปินนะครับคุณพ่อ
ครับ
ดูต้นดูดอกหรือดูช่อนะ บานแล้วร่วงไหม
ดูดอกนี่ลายดอกหรือดอกเบี้ยพ่อ
บาน ดอกไม้ ดอกเบี้ยไม่ต้องดูมันมาเอง
ครับ ครับ
ไม่ได้ดูแค่สีสันหรือว่าลวดลายของดอกเพียงอย่างเดียวนะครับลักษณะของต้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม
แล้วแต่เราจะดูว่าน่าจะเอาต้นไหนทำเป็นพ่อ เอาต้นไหนทำเป็นแม่แล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะ เกลี่ยเกสรให้ดูว่าเท่าเกสรนี่เราจะเรียกว่าตัวผู้
ตัวผู้เจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวแล้วเราก็จะเขี่ยเกสรเขาออกมา
ก่อนผสมพันธุ์กล้วยไม้ก็ต้องเขี่ยเกสรตัวผู้ออกจากดอกแม่
เกสร นะเกสรเขาเนี่ย สีเหลือง
มีสองอันเหรอ
พันธุ์
ใช่ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
จากนั้นก็นำเกสรตัวผู้ออกจากดอกพ่อพันธุ์
เรา
ไปผสมกับเกสรตัวเมีย
เปรียบเหมือน
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
คุณพ่อเหมือนคุณพ่อเป็นพ่อสื่อเลยนะ
ใช่เลยเพราะว่าเราเนี่ย
สื่อมาทั้งหมดกี่ดอกละกี่รุ่นกี่คู่แล้วจับแต่งงานมากี่คู่แล้วประมาณ
จับ ใช่ใช่ ไม่ใช่เป็นร้อยละอาจจะ ถึงเป็นหมื่นก็ได้
เป็นหมื่นคู่แล้วนะ
ต้องไปดู ใช่ใช่
ยอดอะ
พอเราผสมเสร็จเนี่ย
ครับ
ดอกมันก็จะหุบ
ครับ
เนี่ยดอกเขาจะหุบแบบนี้นะ
หลังจากนี้ก็ต้องคอยดูละครับว่าที่ผสมไปแล้วจะติดหรือไม่
เหี่ยวนะ
ซึ่งถ้าคอดอกยังเขียวและอวบขึ้นเป็นฝักอย่างนี้ แสดงว่าผสมพันธุ์ติดไม่มีปัญหาครับ
ผมสังเกตว่าเนี่ยพอผสมแล้วตั้งท้องเนี่ยคุณพ่อก็จะมีเนี่ยด้วยเนาะเป็นเหมือน
มันต้องมีโค้ดพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรลักษณะสีอะไร
ครับ ใน 100% เนี่ยสมหวังสักกี่เปอร์เซ็นต์พ่อ
จะบอกว่า 50-50 ก็คงไม่ถึงแต่เท่าเราเคยผสมเขาออกมาแล้วเนี่ยเท่ามีโค้ดมีประวัติของต้นนี้เนี่ยเวลาจะทำต่อไปเนี่ยมันเกิน50ละทีนี้พอเขาท้องเนี่ยเขาติดเขาไม่ร่วงเนี่ยก็ประมาณ3 เดือนเท่าหวาย
พอฝักมีอายุได้ 3 เดือนเมื่อผ่าออกจะเห็นว่าข้างในมีเมล็ดอยู่เต็มไปหมดเลยครับซึ่งเมล็ดจิ๋วพวกนี้จะนำไปเพาะเลี้ยงในห้องปลอดเชื้อต่อไปยังไงล่ะครับ
นะ 3เดือนเนี่ย เราก็ มันจะเป็นฝักเดี๋ยวก่อน
ก็เริ่มจากที่เราตั้งท้องแก่เรียบร้อยก็ทำการผ่าแล้วก็เอาเมล็ดมาใส่ในขวดอาหารวุ้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องเริ่มกระบวนการการเพาะเมล็ด
และนี่ก็คือคุณเอ็กซ์น้องชายคุณป๊อปพาเรามาดูห้องเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์กล้วยไม้ของแอร์ออคิดกันล่ะครับ
บางขวดนี้ ถือว่ามีความสมบูรณ์ถือว่าเมล็ดนี้
อย่างฟูอ่ะอันนี้อย่างฟูอ่ะ
ใช่ บางต้นนะครับที่เป็นพ่อแม่เนี่ย จะให้ลูกดกก็จะมาแสดงผลตรงนี้ว่า
และที่แออัดอยู่ในขวดก็ไม่ใช่อะไรนะครับนั่นก็คือกล้าของกล้วยไม้ที่ได้จากการผสมพันธุ์นั่นเองต้องเลี้ยงไว้อย่างนี้2
เขาจะ
ปีครับจึงจะเอาไปเลี้ยงต่อนอกห้องแลบได้ ระหว่างที่อยู่ในขวดก็จะให้อาหารวุ้น6 เดือนต่อครั้งเพื่อการเจริญเติบโตครับซึ่งอาหารที่ว่านี้ทางแอร์ออคิดเขาก็ผลิตกันขึ้นมาเองนะครับและส่วนผสมหลักก็มาจากธรรมชาติครับแม่ครบเครื่องจริงๆหลังออกจากห้องแลบก็ต้องมาคัดสรรกันละครับเพื่อหาต้นกล้าที่แข็งแรงและนำไปปลูกต่อการคัดก็ไม่มีอะไรมากนะครับพึ่งแดดรำไรเอาไว้อย่างนี้ต้นไหนไม่ตายไปซะก่อนก็แสดงว่าใช้ได้ละครับ คราวนี้ก็ต้องรอดูกันละครับว่าต้นกล้ากล้วยไม้เหล่านี้จะโตมาให้ดอกแบบไหนเหมือนที่วาดฝันกันเอาไว้หรือเปล่าซึ่งถ้านับกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงช่วงเวลานี้ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกครับแค่5 ปีเท่านั้นเอง
คือมันต้องเทียบกับหน้าเราด้วย คือถ้ามันบานเยอะกว่านี้ช่อมันจะโค้งลงยังกับฟาแลนออปซิส
เมื่อต้นกล้วยไม้ที่ผสมพันธุ์แล้วให้ดอกออกมาที่สวยงามแปลกใหม่ก็จะต้องนำไปขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องแลบห้องนี้ล่ะครับ ที่แอร์ออคิดเขาไม่ได้ขายแค่ต้นแค่ดอกเท่านั้นนะครับต้นกล้าเล็กๆในขวดนี้ถ้าใครอยากจะไปลองเลี้ยงดูเขาก็ขายครับ ผสมพันธุ์กล้วยไม้มานานจนได้กล้วยไม้ชนิดใหม่ๆหลายร้อยหลายพันชนิดรวมไปถึงสายพันธุ์แปลกใหม่ล่าสุดคันนี้ด้วยล่ะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ แต่ที่ครอบครัวคุ้มวิเชียรภาคภูมิใจสูงสุดก็คือกล้วยไม้ในกลุ่มนี้ครับได้แก่รักตศิรินและม่วงราชกุมารีที่ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชมพูนครินทร์ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และโสมสวลีได้รับประทานชื่อจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศครับ
จากอดีตตอนนี้50 ปีแล้วเนาะ
ก็ครับประมาณ
50 ปีจากคุณรุ่น
คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มารุ่นผมกับน้องชายครับ
ซึ่งเป็นรุ่นที่ 3อนาคตต่อไปจะเดินยังไงครับ
รุ่นที่3ครับ เราก็ต้องพยายามทำให้กล้วยไม้ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมีฐานการตลาดที่มั่นคงกระจายให้มันแพร่หลายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีฐานการตลาดที่กว้างเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเราผลิตของออกมาแน่นอนเราก็ขายได้นะครับเรามีการตลาดรองรับตลาดจริงๆก็ต้องการสีเข้มๆ
ครับ
สีฉูดฉาดฉูดฉาดนะครับคือถ้าเป็นสีเดิมเขาก็ต้องการให้มันดอกใหญ่ขึ้น อะไรที่มันมีดีขึ้นมากขึ้นใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทนขึ้นเลี้ยงง่ายขึ้นออกดอกบ่อยขึ้นพวกที่มันดีขึ้นเนี่ย นี่ก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องพัฒนาพอเราพัฒนาเขาก็จะได้ติดตามว่าผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาเนี่ยมันมีอะไรที่แหวกแนวขึ้นไป
แง้มได้ไหมว่ารายได้ปกติเนี่ย
ครับ
ต่อเดือนเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่โหพื้นที่เยอะขนาดนี้
ก็ไม่แน่ใจแต่ก็รายได้ต่อปีก็หลักล้านครับ
คุณป๊อปครับ แอร์ออคิด50 ปีแล้วต้องมีสูตรลับหรือมีเทคนิควิธีการเด็ดๆอะไรบ้างครับถึงอยู่มาได้
แน่นอนครับต้องซื่อตรงและมั่นคงกับลูกค้าแล้วก็รักษาคุณภาพนะครับเพราะลูกค้าเนี่ยนะครับเขาซื้อเนี่ยเขาก็ต้องมั่นใจเขาก็ต้องอยากที่จะได้ทั้งคุณภาพเวลาเราผลิตเราทำอะไรเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะดูแต่ว่าเราชอบสิ่งนั้นไม่ได้เราต้องเดินคู่ไปพร้อมกับลูกค้า นะครับว่าตลาดต้องการอย่างไรนะครับทำอย่างไรให้เรากับตลาดเดินไปได้พร้อมกันครับ
ก็คือเรารักอย่างเดียวไม่ได้ละต้องรู้ว่าลูกค้ารักอะไรด้วย
เราดูว่าสวยคนเดียวลูกค้าไม่ดูว่าสวยกับเราใครจะซื้อครับ
ไม่ได้ ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
สวยคนเดียวไม่ได้นะกล้วยไม้ไม่ได้โอเค
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอันนี้ประสบการณ์สอนเราครับ
50 ปียืนยันครับ
ครับ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ด้วยความคิดสร้างสรรค์มุ่งมั่นพยายามทำให้แอร์ออคิดมีกล้วยไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
การสร้างจุดขายที่แตกต่างด้วยการทำซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ การพัฒนาสายพันธุ์ รวมถึงการลดต้นทุนในการผลิตด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ คือจุดแข็งที่สำคัญครับที่ทำให้แอร์ออคิดครองใจผู้บริโภคมานานกว่า 50 ปี วันนี้เราจึงมีความภูมิใจมากครับ ที่จะบอกว่าคุณพันธพัฒน์คุ้มวิเชียรและครอบครัว คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้